ค่ะสวัสดีค่ะทุก user นะคะวันนี้สกิล celebrity ก็เป็นเลิกงามยามดีเนาะน้องต้นหอมนะคะวันนี้เรามีพิธีกรรับเชิญค่ะขอเสียงน้องต้นหอมเลยค่ะ
สวัสดีครับ
เอ่อ น้องต้นหอมค่ะไม่ใช่หัวต้นหอมต้นหอมสวัสดีค่ะลูกสาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
คุณแม่
ค่ะวันนี้นะคะ guild celebrity ก็เป็นยังไงดีวันนี้น้องหอมเล่าซิเมาซิเป็นยังไง
โอ้บรรยากาศตอนนี้ตื่นเต้นมากค่ะ
วันนี้
เป็นวันที่แบบว่าพิเศษสุดๆ เพราะว่าสมาชิกทุกคนร่วมมือกันเยอะแยะมากเลยค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่กิจกรรมเอ่อเก็บ guild point นะคะ
ค่ะช่วยๆกัน
เลิศมากทำให้ guild เราแบบ
อัพไวกับ
ไต่เต้าอันดับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
ใช่ค่ะตอนนี้เราก็ติด top สิบห้าแล้วนะคะสวยตบมือค่ะ
ค่ะ
กระเทยกับอีดอกวันนี้ก็เป็นเลิกอีดอกวันนี้ปรากฏการณ์ใหม่นะ ที เอส สามนี้แบบเต็มแน่นเอียดก็ต้องออกไปอะไรอย่างนี้ก็ขอขอบคุณนะคะลูก guild ทุกคนวันนี้ก็ดิฉันก็จะมาแบบว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมหอม
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมีพิธีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะทำขึ้นบ้านบงบ้านใหม่แล้วก็อัพเวล guild ดูแล้วก็วันนี้วันนี้ยังมีประกาศประกวดสิคะน้องหอมบอกสิคะ
วันนี้มีการประกวดเอ่อมิส และมิสเตอร์ celebrity กิลค่ะ
มิสเตอร์ อ่ามิส Miss and Mister Celebrity Guild นั่นเองนะคะก่อนอื่นเรานะคะจะขอทำพิธีแบบว่าเป็นคือว่าเราก็เป็น guild แรกๆใช่ไหมคะที่แบบว่ามีการเดินขบวนแล้วก็จะแบบมีเด็กๆหรือทำตามอย่างนี้คือก็แบบรู้สึกดีเนาะแล้วต้นหอมเนาะที่แบบว่ามีการแบบว่าทุกๆหลายๆ guild มีการเอากิจกรรมของเราไปทำแบบว่าแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติดีอะค่ะ นะคะก็ไม่ได้ว่าแบบเขาทำซ้ำแต่รู้สึกว่าเราเป็นเหมือนผู้นำใช่ไหมหอม เออวันนี้ฉันก็จะแบบมานำความเก๋ๆก็คือเกม C nine อีกครั้งนะคะแล้ววันนี้เรามีทำแบบว่าขึ้นบ้านหมงบ้านใหม่อะไรสมาชิกทุกคนพร้อมไหมคะพิมพ์ค่ะพร้อมไหมคะลูก
พร้อมเว้ย
สมาชิกพร้อมไหมคะ เออพร้อมนะคะโอเคค่ะพร้อมแล้วสามสี่กรีเดินค่ะเดินค่ะ นะคะเออเดินสวยๆค่ะ celebrity มาแล้วเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรวมๆโอ้โหรูปลิ้นเต็ม นะคะ ดูเหมือนน้องหอมดูเหมือนกิวเอาไว้เขาเลยจะมีอยากจะมีส่วนร่วมใจจะขาดแล้วคะน้องหอมเนาะ เหมือนเขาอยากจะมีส่วนร่วมแต่คือว่ากิวเราก็ให้ความสนใจกิวเราให้ความสนใจกิวเขาแค่นี้แหละค่ะคงจะให้ความสนใจมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเนาะเออเราก็พยายามจะ คือกิวเราก็พยายามจะแบ่งความสนใจให้เอาเวงแล้วแต่เราก็ทำยังไงได้ก็เราก็เดินเดินกันสวยๆนะคะแล้วก็ไม่ว่ากันนะคะใครอยากทำตามก็ไม่เป็นไรค่ะ อ่ากิวนี้กิวนี้กาค่ะ
ใช่ค่ะกิวเขาก็อยาก ร่วมค่ะ
กิวนี้กานะคะหนูเมเปิลใช่ชื่อเมเปิลใช่ไหมขนาดตัวมันยังหากิวคุ้มกะลาหัวไม่ได้เลยค่ะอีดอกน่าขำมาก เฮ้ยวันนี้วันนี้ขึ้นบ้านใหม่อาจจะไม่ด่าคนใช่ไหม เออวันนี้มัน
ค่ะพูดเพราะๆค่ะคุณแม่
เอาคุณแม่พูดพอๆโอเคค่ะได้ค่ะ เอออ่ะสวยๆเดี๋ยวเราจะไปยืนออ รวมหน้าบ้านกิวแล้วก็จะเข้าไป ที่รวมที่อะไรในบ้านกิวสวยๆ อืม
ไม่ใช่บ้านค่ะเขาเรียกพระราชวังค่ะคุณแม่
กิวลูกหมาแลบลิ้นก็ของใจโถ อะไรคะลูก
เรียกว่าวังค่ะเขาไม่ใช่บ้านค่ะ
อ๋อเอาลืมไปค่ะเป็นวังนะคะสีสวย เออ ประธานกิวนี่ วุตายละช่วงนี้เด็กปิดเทอมเยอะเนอะหอมเนาะ
ไปใส่ใจเขาค่ะคุณแม่
เออ อืมค่ะเดินกันสวยๆต่อ
เขาว่าเจ๊กากอ่ะ
อ๋อเรื่องของเขาค่ะดิฉันไม่กล้าค่ะฉันพูดตรงนี้เลยนะอ้าเอาสิ มาเดินไปค่ะดิฉันไม่เข้าใจกิวเอาเวกว่าเขามีปมในใจหรือเปล่าครับแบบ คือแบบต้องออกมาเสียดสีหรือมาทำอะไรแบบประมาณนี้เขามีปมในใจปะคะน้องต้นหอมกิวเอาเวกเนี่ย
เอ่อ นี่มันก็ส่วนน้อยนะคะ
อ๋อ เหมือนเขาจะแบบมีมีอะไร
จะจะคือแบบว่าจะมันจะมีแค่ส่วนน้อยอะค่ะที่แบบว่าเออชอบมาสะกิดติ่งเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนเหมือนเขามีปมในปัญหาในชีวิตนะคะแบบจะทำอะไรเขาชอบมาแบบยุ่งย่าม
ใช่ค่ะ
เออ
ไม่ใช่ทุกคนนะคะ
อ่ะทุกคนค่ะ อ่ะทุกคนมานี้มามาเรียงเรียงหน้าบ้านเกียวกันค่ะ
แต่เราแบบว่า
อ่ามาค่ะ มายืนเรียงหน้าหน้ากระดานบ้านเกียวกันค่ะ
รู้สึกเอาเวกมันจะเยอะมากแล้วนะคะคุณแม่
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันค่ะคือเราโนใส่ใจกันค่ะ ไหนคะเดี๋ยวรู้รู้กันเลยค่ะว่า guild celebrity หรืออเวกนี่เยอะกว่ากันนะคะ ของแท้นะคะก็ต้องมากกว่าแน่นอนอะไรประมาณนี้ หลีกทาง celebrity หน่อยค่ะเอออ่ะเด็กๆยืนเรียงหน้ากระดานค่ะ ยืนหน้ากระดานค่ะเออ โอเค อ่า อ่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเราจะมาทำบุญขึ้นบ้านใหม่กันนะคะโดยเราจะกรวดน้ำให้อุทิศส่วนกุศลให้พวกแบบสัมภเวสีที่คอยจองล้างจองผ่านนะคะลูกโอเคไหมคะ เออเดี๋ยวเราจะมาแบบว่ากรวดน้องกรวดน้ำกันในฐานะที่ขึ้นบ้านใหม่ในวาระดิถีขึ้นบ้านใหม่นี้ อ่ะเดี๋ยวเราสักครู่นะคะเด็กๆเออ
ทุกคนงดพูดคำหยาบนะคะงดโต้ตอบ
โงโต้ตอบค่ะกินเราหญิงค่ะไม่หญิงเอ้ยกินแล้วไม่หญิงกันเองค่ะแต่เราจะแบบว่า
ดูค่ะ
celebrity ใช่
ทำใจให้สบายนะคะอย่าด่ากันค่ะ
ค่ะ
คิดซะว่าพวกนี้มาขอส่วนบุญนะคะ
เหลือสักครู่เราจะกรวดน้ำให้แล้วนะคะ
ค่ะ
เออ อ่ะสวยๆ
เตรียมตัวรับนะคะเอาเวก
เตรียมตัวรับนะคะคือแบบเห็นหลายทีแล้วแบบอะไรกันคือแบบเอ่ม ก็แต่ก็ไม่ได้นำพาใช่ไหมคะ อืม เข้าใจนะคะคำว่า original ก็ต้องดีกว่าของเลียนแบบแน่นอนค่ะ อ่ะ โอเค อ่ะเรื่อยๆค่ะลูกต่อสักครู่นะคะ เออ
อ่ะงดโต้ตอบค่ะงดโต้ตอบ
งดโต้ตอบค่ะไม่เป็นไรลูกปล่อยให้เขาสะกิดไปค่ะ
งดโต้ตอบค่ะ เราจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่กันแล้วนะ
เริ่มบุญขึ้นบ้านใหม่ค่ะ
ไปสนใจเขาค่ะ อุ้ยตายละ คนแก่แผ่ส่วนบุญ
<laughs> ใครบอกใครบอก คุณแม่ตบนะลูกคุณแม่ตบนะคะ
เขาค่ะ
เออ รอก่อนรอก่อน สักครู่ ผมว่าแต่กินเราก็เงียบเยอะเนาะเบิกบานมากล่าเริง เดี๋ยวเขาถามอ้าวต้นหอมกิวเราก็อุปสรรคมาเยอะเลยเนาะ
เยอะแยะมากมาย
เออก็จะถึงจุดนี้ได้นะคะแบบว่าแต่แต่ดิฉันก็จะสอนลูกกิวเสมอแล้วถามจริงๆได้แบบว่าเราจะไม่แบบว่าไปกวนอะไรเขาก่อนเพราะว่าเราถือว่าเราจะเป็น
ค่ะ
original ใช่ไหมคะลูก ใช่เรามีเรามีความเก๋ส่วนตัวเรามีหัวเรามี
ถูกค่ะ
create อะไรประมาณนี้ซึ่ง celebrity ไม่ได้ง่อยนะคะ
ถูกค่ะ
เออ
บทกรวดน้ำให้เจ้ากรรม
ค่ะทุกคนค่ะพนมมือค่ะ
ต้องให้นั่งหรือเปล่าคะคุณแม่
อ่า แล้วแต่ค่ะนั่งก็ดีนะคะลูก
นั่งก็สวยนะ
ทินังปริวาหาปูลาปริ
กวดน้ำค่ะลูกกวดน้ำค่ะนั่งค่ะนั่งค่ะพระท่านสวดแล้วค่ะนั่งค่ะ
สาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ
สาธุในเมื่อ guild ของของเซเลบริตี้นะคะได้เลิกขึ้นกิลใหม่แล้วก็บ้านใหม่
อิชิตังปฏิตังตุยหังคิปะเมวะสมิจจตุ
ขออุทิศส่วนกุศลให้แต่ละ guild นะคะที่แบบว่า
สัพเพ ปูเรนตุสังกปา
แบบ จองล้างจองผลาญหรืออิจฉาริษยาหรือไม่มีปัญญาทำได้
จันโทปนะละโส
ก็ขอให้เป็นสุขเป็นสุขนะคะ
ยถา มณิโช
อืมขอให้เป็นสุขเป็นสุขเอ่อไปเกิดได้ก็ดีค่ะหรือ
ติละโส ยะ
โย สาธุเอาพนมมือลูกพนมมือด้วยค่ะลูก ขอให้รับกันทั่วหน้านะคะ guild ต่างๆนะคะที่คอยจะห้องจังผาหรือว่าใคร จะกี่พรมล้านพรมหรือแสนพรมหรือต่างๆนะคะขอให้ไปผุดไปเกิดนะคะ ดิฉันจะไม่จองล้างจองผลาญค่ะ อืม พนมมือไว้ลูกพนมมือลูกตั้งใจส่วนบุญกุศล สาธุ ไปสุขไปสุขเถอะนะอย่าได้มากวน guild celebrity เลยถึงแม้ว่า guild celebrity จะเหนือกว่านะคะทางด้านการออนของสมาชิกหรือว่าความเลิศความเลอแต่อย่าได้แต่อย่าอิจฉาเลยนะคะขอร้องเถอะค่ะไปเกิดสักทีเถอะค่ะสาธุ
สาธุค่ะ
สาธุค่ะ เข้าใจนะคะว่า celebrity ก็ guild นี้แบบว่าแบบว่า run ติดหนึ่งกับสิบห้าแต่อย่าได้อิจฉาเลยนะคะ guild บางกิล
ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติ
อ่ะพระยังสวดไม่จบค่ะลูกพนมมืออุทิศส่วนกุศลต่อค่ะลูก
สาคะลังเอวะเมวะอิโต
เจโวกสัมผัสได้ค่ะเหมือนมีพลังงานบางอย่าง
นัง เปตานังอุปะกัปปติ
เหมือนมีพลังงานบางอย่างเจรู้จะสัมผัสได้ค่ะ
อิจฉิตังปัตถิตังตุยหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุ
อืมเจเจสัมผัสได้ เพราะตอนนี้
สัพเพ
รู้สึกว่ารอบๆบริเวณที่เรานั่งนี่มีแบบว่าผีเปรตเยอะนะคะ
ปูเรนตุสังกัปปา
<laughs> แบบว่า
จันโทปัณณะโสยะถา
แบบผีเปรตมารับบุญกันเยอะมาก
มณิโช
ตอนนี้เจรู้สึกได้แบบ
ติระโส
พลังงานบางอย่าง
ยะ
นะคะ แบบว่าบางวิญญาณก็จะเฮี้ยนสาปแช่งกิวเราแต่ไม่เป็นไรค่ะกิวเราจะพยายามจะพยายามจะแบ่งส่วนบนนะคะ เขาเข้าใจเข้าใจ
มีเมตตาค่ะ
เมตตาให้ค่ะ
ต้องมีเมตตานะคะคุณแม่เราต้องเออแบบอย่าไปสนใจเขา
ค่ะ โอเคค่ะ
คิดซะว่าเพื่อนร่วมโลกนะคะ
ค่ะ
เขาทุกข์เราก็ให้เขาพ้นทุกข์ค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่าได้มาเบียดเบียนกันเลยนะคะ
จะได้เบียดเบียนเหมือนที่น้องหอมพูดเมื่อกี้ค่ะ
ดูสิคะ
มากันใหญ่เลยค่ะ
มากันใหญ่เลยค่ะดูกระโดดมา
อสุรกายเปรตผีสางนางไม้ตะเคียน
ตายแล้ว
เหมือนแบบว่าญาติญาติเขาไม่อุทิศส่วนกุศลให้หรือเขาไม่ให้ความสนใจกับเขานะคะแลมากันเต็มเลย
ตัวดำๆ
มา
คือไม่รู้ว่าแบบ ระบบกิวเขาดูแลกันยังไงนะคะแต่แบบว่า
นี่น้องหอมจะหมายถึงว่าหัวหน้ากิวเขาไม่สั่งสอนแล้วคะลูกโอ้ไม่นะลูกไม่อย่าไปว่าเขาว่าเขาไม่สั่งสอนลูกกิวอย่าไปว่าเขาลูกน้องหอม
ค่ะ ไม่ค่ะ
อ๋ออ๋อไม่ใช่เหรอคะ
คือแบบเขาอาจจะสั่งสอนแต่แบบว่าลูกกิวเขาแบบว่านะ
อ๋อเขาไม่ได้นำพา
บาปกรรมเขาเยอะไงคุณแม่แบบว่า
อ๋ออุ้ยเจเจเจพูดชื่อกิวยังลูก
สั่งสอนเข้าไปบาปกรรมก็บดบดบังไม่ให้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย เจเจพูดชื่อกิวยังลูก เจพูดชื่อกิวหรือยังยังใช่ไหมยังใช่ไหมโอ้อุทิศตนค่ะสาธุอ่าขอบคุณลูกกิวทุกคนค่ะ
ยังค่ะ
มา
อาสาธุค่ะทุกคนสาธ
สาธุพร้อมกันยาวๆค่ะสาธุ
ุ
ลากสาธุยาวๆค่ะ
สาธุค่ะ ไปค่ะ
โอเคค่ะเตรียมพร้อมนะคะตั้งขบวนค่ะเราจะเดินเข้าบ้านกิวพร้อมกันค่ะ มา มาค่ะ
ถ้าเราเข้าบ้านกิวเนี่ยเขาจะเข้ามาได้ไหมคะเนี่ย
โอ้ยมียันค่ะผีเปรตเข้าไม่ได้แน่นอน
โอ้ย
บ้านคุณบ้านคุณแม่คุณแม่ติดยันเรียบร้อยแล้วค่ะยันกันผงกันผีเข้ามาแล้วนี่กูกราบเข้ามานี่กูจะสักการะเลยค่ะกูจะกราบเลยล่ะค่ะเออ
รอบคอบมากค่ะคุณแม่
คุณแม่รอบคอบนะคะ
ดีแล้ว เพราะว่าดิฉันกลัวเขาจะเข้าไปแบบระรานเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเขาให้เฮียนค่ะอย่าทำให้อย่าให้อย่าทำให้กิวเขาโกรธแต่เขาโดดสิงนะคะ อีดอกว่าไม่ได้ เออเขาไม่ได้
ตายแล้ว
โอเคค่ะลูกกิวมาตั้งแถวกันค่ะ